BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Ford Everest นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานนะคะ แต่ว่าไม่สว่างนะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เลือกติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro Max เจ็ดสิบแปด วัตต์ พร้อม Daylight two Step นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟเลี้ยวกระพริบแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ cut off คมๆนะคะ ตัวนี้ไฟสูงค่ะ ไฟสูงเป็น spot laser นะคะ ตัวนี้ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ปิดไฟต่ำหน่อยค่ะ เปิดไฟต่ำค่ะ อ่า เปิดปุ๊บ สว่างปั๊บนะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆ เนียนๆ แบบนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ